ที่มาของรุ๋ยเจี๋ยจากซีรี่ส์สงครามส่งด่วน รุ๋ยเจี๋ยเป็นตัวละครที่รับแรงบันดาลใจมาจากคุณเหวยเจี๋ย อดีตพนักงานระดับสูงของทางอาลีบาบา บริษัทที่ครองตลาดอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งต่อมาเขาถูกดึงตัวโดยคุณคมสันลี ให้มาร่วมสร้าง Flash Express ความสามารถของเขาเราได้เห็นในเรื่องกันแล้ว แต่กว่าเขาจะมีชื่อมาได้ขนาดนี้ เขาผ่านบทพิสูจน์อะไรมาบ้างมาดูกัน คุณเว่ยเจี๋ยเคยบอกไว้ว่าตั้งแต่สมัยเด็ก เขาชื่นชอบการเล่นเกม ซึ่งต่อมามันได้ต่อยอดให้เขาสนใจในคอมพิวเตอร์และการเขียนโค้ด จนเมื่อโตขึ้นเขาได้เข้าทำงานเป็น engineer ให้กับทาง Yahoo China ก่อนที่จะเข้ามาทำงานเป็น Technical Lead ให้กับทาง Alibaba และไต่เต้ามาจนได้เป็น Senior Manager ซึ่งต่อมาเขาได้สร้างผลงานยิ่งใหญ่เมื่อปี 2013 กับภารกิจสุดหินในการต้องยกเครื่องระบบ Alipay Wallet ใหม่ทั้งหมด เนื่องจากระบบเดิมไม่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนที่เพิ่มมากขึ้นในเวลานั้น ซึ่งตัวเขาก็ได้นำทีมคุมงานสร้างระบบใหม่ทั้งหมด และเขายังเป็นผู้ริเริ่มระบบ Notification การแจ้งเตือนใน Alipay ที่ผู้ใช้งาน Alipay ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานกันอยู่ รวมทั้งยังสร้างระบบ Alipay QR Code Payment ที่ทำให้แอปเรียกรถแท็กซี่อย่างโคตี้ต้าเซอร์ที่ใช้ระบบนี้บูมอย่างมากในเวลานั้น ด้วยความสามารถระดับนี้ทำให้ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะกลายเป็นชายที่พนักงานอาลีบาบาคนอื่น ในเวลานั้นกล่าวว่าจะเสียใจที่สุดหากเขาลาออกไป และถ้าทุกคนอยากรู้ว่าชีวิตของเขาจะไปยังไงต่อหลังจากถูกคุณคมสันลีชวนให้มาร่วมสร้าง Flash Express ก็ไปตามดูกันได้ที่ Mad Unicorn สงครามส่งด่วนฉายวันนี้แล้วทาง Netflix